<laughs> ได้มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง ได้มาเพิ่ม ได้แล้วก็บ่หยังเอาส่งไปให้แม่ใช้ ส่งไปค่านมหลาน ส่งไปให้แม่ใช้ ของบ่ได้ใช้จักบาทดอก ส่งไปให้แม่ใช้ ได้แล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิปลงยูทูบก่อนบัดนี้ <laughs> เฮ็ดคลิปลงยูทูบก่อนพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิปลงยูทูบ <laughs> มันนี่ไทยแลนด์พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงยูทูบก่อน <laughs> ไข่กระทะละ 300 พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝีมืออร่อยก็ได้ ฝีมือบ่อร่อยก็บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดหมูฝอยขายคือเก่า แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดหมูฝอยขาย มื้อนี้สิไปพุ้นละ ออกจากนี่ละ จั่งค่อยสิไปเฮ็ดหมูฝอยขาย สวัสดีค่ะ ลุงมิตรมาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ จัง <laughs> หมูฝอย <laughs> พี่มิตรสวัสดีค่ะ มาดามสวัสดีเจ้าเด้อลุงมิตร มาดามสวัสดีเจ้า เบิ่งเสียงนกกาเหว่าฮ้องม่วนๆ นกกาเหว่า อันช่วงนี้นกกาเหว่าฮ้องหาคู่ตั๊ว มันฮ้องจั่งซี้ ธรรมดาคันนั่นมันสิฮ้องกาเหว่ากาเหว่า งวดนี้มันฮ้องผิดแปลก ฮ้องแบบอันว่าฮ้อง คันกาเหว่าฮ้องจั่งซี้ เขาเอิ้นกาเหว่าฮ้องหาคู่ โอ้ย อันผู้ใดเขียนอิหยังมาเนาะบัดนี้เนาะ เขียนบ่ดีเขาเจ้าเลยระงับข้อความแล้วพี่น้องเอ้ย เขียนบ่ดีระงับข้อความแล้ว แมวข่อยคูนคูนจับหนูได้โตบักใหญ่เลย แมวข่อย จับหนูได้โตท่อแขนนั่น มาแล้ว มาแล้ว มา มานี่ มาลูก โอ้ย ไปไหนมาคนเก่ง มานี่ มานี่ <laughs> เอาโซ่แมวน้อยกัน เบิ่งแมวข้อยพี่น้อง จับหนูได้โตบักใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีมาดาม สวัสดีลุงมิตรเด้อ สวัสดีลุงมิตร <laughs> สวัสดีสุคนเด้อพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีทุกคนทั่วไทยทั่วโลก <laughs> ฮัลโหล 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 <laughs> ผมมาสวัสดีแล้วครับ กับ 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 งามบ่ หล่อบ่ <laughs> นี่แหละตัวมันหายไป อันนี้หายไป นักศึกษาแพทย์อยู่โรงพยาบาลสัตวแพทย์จุฬาเพิ่นเอามาให้ นี่ ได้มาแล้วเห็นบ่ เอาลูก เอาลง บายก่อน ไปแล้วนะ ผมสิไปเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว เอาไป <laughs> วานสิบ่ได้คืนมา ได้คืนมาคือเก่าพี่น้อง ก็เลยเอารางวัลให้เขาเจ้า เอาค่าน้ำชากาแฟให้เขาเจ้า 2,000 ค่านำแมวมาให้ ได้แมวมาคืนแล้ว ได้เจ้าเสือมาคืนแล้ว เจ้าเสือ ได้เจ้าเสือมาคืนแล้วพี่น้อง เสือน้อย เสือน้อย ได้เสือน้อยมาคืนแล้ว ยังว่าดีใจคัก ดีใจคัก ดีใจแน่ วานสิบ่ได้เขามาคืนแล้ว ว่ามา อาบน้ำให้อาทิตย์ละครั้ง <laughs> คลิปอาบน้ำมันก็มีคลิปอาบน้ำให้เจ้าเสือค่ะ เอาลงเทิงยูทูบเทิงช็อต อาบน้ำเจ้าเสือก็ลงไปอยู่ เอากล้องไปตั้งไว้อาบ